กระดูกสันหลังคดหายปวดได้ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดแค่ใช้วิธีนี้สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันครับวันนี้ถ้าคุณมีอาการปวดหลังลงขาเป็นกระดูกสันหลังคดครับโอ้แล้วคุณมีอาการปวดมากเดินลำบากโดนตัวเอียงครับหลายคนบอกว่าคุณต้องไปผ่าตัดผมบอกประเด็นนี้ก่อนเลยก่อนอื่นคุณอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องผ่าตัดครับเพราะอะไรครับเพราะคนที่กระดูกสันหลังคด100เคสไม่จำเป็นต้องผ่าตัดทุกรายคำถามต้องผ่าเมื่อไหร่ผ่าเมื่อไหร่หมอซันนี่ฮะผ่าก็คือกรณีที่คนไข้มีกระดูกสันหลังคดมากกว่า 40-50 องศา แต่ในนี้น้อยกว่า 20-10 องศาไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจครับรักษาก็ทำยังไงครับก็ไปกายภาพหรือมากินยาให้หายปวดได้แค่นั้นก็โอเคแล้วอย่างหมอซันครับใช้วิธีการรักษาโดยการกินยาครับก็กินยาคือกินยาลดปวดนะมีพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่สะดวกที่สมัยเมื่อไหร่ที่คุณร้าวลงขาเกิดได้เมื่อไหร่ที่มันคุณคดแล้วมันไปกดที่หมอนถูกไหมพอมันกดที่หมอนหมอนมันเลยปิ้นไปกดทับเส้นประสาทคุณมีอาการร้าวคุณก็กินยาแก้ปวดอาการคุณก็ดีขึ้นแล้วคุณก็รักษาป้องกันไม่ให้กลับซ้ำโดยการที่คุณทำกายภาพให้กล้ามเนื้อของคุณแข็งแรงตามหลัก 5 ข้อนี้เห็นไหมตอนแรกอาจจะเป็นมากินยาครบถูกถึงถูกไหมแล้วก็ฝังเข็มช่วยเติม 4 in 1 เข้าไปและอย่าลืมลดความเสี่ยงและที่สำคัญครับคุณต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงเพราะกล้ามเนื้อตรงนี้ที่มันแข็งแรงมันจะทำให้กล้ามเนื้อค่อยๆทำให้อาการปวดของคุณลดลงเพราะมันลงรับที่กล้ามเนื้อแทนนึกภาพครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมาหน่อยแล้วไปกินยาครบถูกถึงออกกำลังกายไม่แข็งแรงหรือจะฝังเข็มช่วยแล้วแต่คุณเลยสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line@drsun ตามข้อมูลนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ